ซ้ายนิดนึง ซ้ายซ้ายซ้ายปีนหินไว้
ซ้าย
ถอยถอยเด้งใหม่ซ้ายปีนหินไว้
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมาเลยมาเลยมาเลย
มาเลยเหรอ
มาเลยมาเลยมาเลยไม่ต้องถอยแล้วมา
มาเลย ซ้ายไปซ้ายซ้าย
ดูมือดูมือซ้ายนะครับดูมือ
ซ้ายซ้าย โอเคซ้ายไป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 เลยซ้ายเลยโอเคสวยงาม เดี๋ยวยุดก่อน อ๋อ ขวาก่อนขวาก่อน เทคมาตรงเลยเทคเลยตรงเลยตรงเลย ตรงเลยโอเค ขวาหน่อยขวาหน่อยโอเคไปเลยไปเลยอย่ายกอย่ายก ไปเลยสวยงาม ก่อนโอเคซ้ายก่อนซ้ายก่อน ซ้ายมาถอยมาถอยมาถอยมาอีก อีกโอเคขวาเลย
ขวาเลยเลยพี่
ขวา ไม่ไม่น่าขึ้นว่ะ ไปเลยหักขวาถอยมาเลยถอยขวามาเลย อ่าพี่เอ๋ยังไง
นั่นแหละมาเลย
ตรงเลยเหรอครับ
แล้วแล้วจะขึ้นตรงไหนอ่ะ
มาจอดเนี่ยผมวิ่งเอา
เดี๋ยวเทคขึ้นไปพักตรงนั้นเลยมันหยุดแค่ไหนแค่นั้นเดี๋ยววิ่งเอา
ยากเลยครับทุกคนมันยากจริงๆคือมันเกินเลเวลของ Precha ไปจริงๆครับ
แต่มันไม่ติดแก๊สเลยใช่ป่ะพี่
ไปเลยไปเลยตรงไปเลยตรงเลยตรงก่อนนะโอเคโอเคตรงเลย ไปเลยตรงไปขวาไว้ขวาไว้ ขวาหน่อยหน่อยขวาหน่อยหน่อย โอเค รอวิ่งรอวิ่งแป๊บนึงรอวิ่งแป๊บนึง ปัดล้อช่วยหน่อย ปัดล้อช่วยหน่อย
แล้วรถมันวูบพี่ เราจะเราจะตามช่วยไหม
อ่าสตาร์ทช่วยเลย
แบตหมด
อ่าสตาร์ทก่อนเดี๋ยวผมค่อยวิ่ง
มันดึงแบตเลย
คนหนึ่งสตาร์ทไม่ไหว
เดี๋ยวลองอีกทีไหม
อ่ะสตาร์ทสิ เหยียบคันเร่งเยอะๆอย่าย้ำคันเร่งนะเหยียบแช่ไว้เลย
ได้ครับ
อ๋ออ๋อ กดวิ่งไหม
ได้ใช้แล้วครับวิน ADM ครับพลังเขาดีจริงๆครับทุกคน
มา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 
เสียกดวิ่งก่อนดีกว่า
พอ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 
กดวิ่งก่อน
พอเองปล่อย
กดลิ้นกด
นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวบอกให้
ครับพี่
มีเบรกมือไหม มาดึงเบรกมือไว้ครับผมดึง
ครับพี่
อ่าเบิ้ลเครื่องส่งไปเลย
แล้วเราจะไปกลับเป็นเบรกมือเลยเหรอพี่
ใช่รอบรถเลยรอบต้องกดเบรกมือ
พอพอคลัตช์เริ่มจับทำงานปุ๊บเราค่อยๆคลายเบรกมือลง
อ๋อเหรอครับ
มันจะไม่ไหลถอยหลัง
ยากนะเนี่ย
ไม่ยาก
ไม่ยาก
ดึงเบรกมือยัง
ดึงแล้วพี่
ดึงเข้าเกียร์ยัง
มามา
เข้าไปแล้วครับ
ค่อยๆชักคลัตช์เลยพอเครื่องเริ่มมีกำลังปุ๊บเราค่อย
โอ้ย
อ่ะนับหนึ่งสองสาม
คลาย
โอเค
ค่อยๆปล่อยครับ
เบรกมือยังไม่ต้องปล่อย
อ่าโอเคปล่อยแล้วปล่อยเลยปล่อยเลยโอเคสวยงาม สวย